ทีนี้ ในเมื่อเราเห็นนะครับสิ่งที่มันบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูหลักธรรมาภิบาลบ้างแหละ นะครับว่า principle นะครับหรือว่าหลักธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับ มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หลายท่านก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมขอ อ้างอิงสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราเอามาจาก ในองค์กรระดับโลกนะครับหรือระดับสากลนะครับ ผมยกตัวอย่างมา 2 องค์กรให้เห็นนะครับ แล้วก็มีองค์กรของไทยด้วยนะครับ ซึ่งเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับระบบราชการ เกี่ยวข้องกับ การปกครองหรือการบริหารนะครับ ซึ่งเป็นองค์กรทางด้านวิชาการนะครับ เรามาดูกันทาง สากลก่อนนะครับ หรือระดับนานาชาตินะครับ ก็คือ UNDP นะครับเขามีการพูดถึงหลัก Good Governance เนี่ยไว้ถึง 9 ข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยก็มา adapt apply เอานะครับ ก็อาจจะย่นย่อลงหรืออาจจะมีการขยายเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้ครอบคลุมแล้วก็ทันตามยุคอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ เรามาดู UNDP ครับ มีในเรื่องของการพูดถึง participation ก็คือการมีส่วนร่วมนะครับ Rule of law ก็คือการยึดในเรื่องของหลักนิติธรรมนะครับ ยึดในเรื่องของ transparency นะครับ ก็คือจะต้องมีความโปร่งใสนะครับ responsiveness นะครับ ก็คือการตอบสนองนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเป็นการตอบสนองต่อประชาชนนั่นเองนะครับ consensus นะครับ oriented หมายความว่าเรายึดนะครับในเรื่องของฉันทามตินะครับ ก็คือการฟังเสียงครับหรือ voice นั่นเองจากทุกภาคส่วนนะครับ equity นะครับคือความเสมอภาค แต่ต้องไม่ลืมในเรื่องของความเท่าเทียมกันด้วยนะครับ efficiency กับ effectiveness นะครับอย่างที่เห็นนะครับในข้อ 7 นะครับก็คือเป็นในเรื่องของการยึดหลักประสิทธิภาพ นะครับก็คือความคุ้มค่าความรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ effectiveness ก็คือประสิทธิผล นะครับ accountability นะครับก็คือความรับผิดชอบนะครับ ซึ่งก็รวมถึงในเรื่องของการพร้อมรับผิดด้วย นะครับ ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับ แล้วก็จะต้องมีการกำหนดในเรื่องของวิสัยทัศน์ แล้วก็ strategy หรือ strategic ไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ UNDP เนี่ยนะครับได้กำหนดไว้ในเรื่องของหลักการ good governance นะครับ ทีนี้ดู UNESCAP นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเทียบเคียงเนี่ยไม่ต่างกันเลย นะครับไม่ต่างกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าข้อ9เนี่ยก็อาจจะถูกตัดทิ้งไปนะครับแต่ถ้าเราเทียบเคียงแล้วเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างกันเลย นะครับคือ ESCAP เนี่ยเป็นอยู่ในภูมิภาคแถบเอเชียแปซิฟิกนะครับก็เหมือนมีการยึดจากองค์กรใหญ่ก็คือ UN ใช่ไหมครับแล้วก็ UN ESCAP ก็นำมาใช้นะครับอ่ะทีนี้มาดูที่ในส่วนของเราบ้างประเทศไทยนะครับหรือรัฐไทยนะครับเราก็มีการมากำหนดนะครับเพื่อให้ในองค์กรต่างๆในส่วนของภาครัฐเนี่ยนำไปใช้นะครับอย่างกพ.เนี่ยนะครับกำหนดใน6ข้อนะครับซึ่งเป็นหลักการที่หลายท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับยึดในเรื่องของคุณธรรมนะครับคุณธรรมเนี่ยก็คือไม่ใช่แค่คุณงามความดีอย่างเดียวนะครับแต่หมายถึงว่าเรายึดในเรื่องของความรู้ความสามารถเป็นสำคัญ นะครับ ในหลักนิติธรรมนะครับก็คือเรามีกฎหมายนะครับแล้วก็เราจะต้องนำกฎหมายเนี่ยไปบังคับใช้อย่างเป็นธรรม นะครับไม่เลือกปฏิบัติอย่างนี้เป็นต้น ยึดในเรื่องของความโปร่งใสที่สามารถจะให้ ทุกภาคส่วนหรือแม้กระทั่งประชาชนเนี่ยเข้ามาตรวจสอบได้ นะครับในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับซึ่งก็ครอบคลุมกับหลักสากลเมื่อกี้นี้นะครับก็คือในเรื่องของ responsiveness ด้วยก็คือในเรื่องของการตอบสนองนะครับหรือการรับผิดชอบหรือพร้อมรับผิดนะครับในกรณีที่เกิดความผิดพลาด แน่นอนภาครัฐจะต้องมีการแสดงความรับผิดชอบในเรื่องของการชดเชยเยียวยาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของหลักความคุ้มค่านะครับก็คือในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณแล้วก็ทรัพยากรต่างๆเนี่ยต้องคุ้มค่านะครับต้องให้ในทุกๆภาคส่วนเนี่ยได้เห็นภาพแล้วก็เห็นเป็นรูปธรรม นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีตัวชี้วัดแล้วก็มีการประเมินผลอย่างที่ทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้ว ทีนี้มาดูสถาบันพระปกเกล้าครับ มีการเพิ่มเติมขึ้นมา จะเห็นได้ว่าสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยนะครับ ต้องการจะสะท้อนให้เห็นนะครับว่าหลัก Good Governance หรือธรรมาภิบาลเนี่ยมันมุ่งไปที่ใครครับมันมุ่งไปที่ตัวคน ประชาชนแล้วก็คนที่อยู่ในองค์กรนะครับเรามาดูในข้อ7เห็นไหมครับว่าเน้นในเรื่องของอะไรครับเน้นในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นะครับที่นอกเหนือจาก6ข้อที่พูดไปแล้วนะครับจากกพ.นะครับเน้นในเรื่องของการทำให้องค์กรเนี่ยเกิดการเรียนรู้ นะครับเพราะ องค์กรเนี่ยไม่ควรจะอยู่นิ่งครับควรจะต้องมีการเรียนรู้ตลอดเวลามีการปรับตัวแล้วก็มีการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีกรณีตัวอย่างให้ดูนะครับ มุ่งเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการวงเล็บต้องเป็นการบริหารจัดการที่ดีแล้วก็เป็นยุค 4.0 อย่างที่ผมบอกจะต้องมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับและการสื่อสารมาใช้มากขึ้นนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับในยุคปัจจุบันนะครับที่เรามีโควิดเกิดขึ้นเนี่ยครับแล้วก็มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นภาครัฐเองก็ดีนะครับจะต้องมีการปรับตัวในเรื่องของการนำเอา เทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ทีนี้ เรามาดูในหลักการตรงนี้ครับคือสำนักงานกพรเนี่ยนะครับเขากำหนดกรอบนะครับโดยการแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 องค์ประกอบหลักๆด้วยกันมันมีอะไรบ้างครับ องค์ประกอบที่1นะครับก็คือเรียกว่าเป็น New Public Management นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับใน ปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของการเมืองการปกครองหรือการบริหารมันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับมันไม่ได้เป็นแบบในยุคดั้งเดิมนะครับที่ภาครัฐเนี่ยยังมีบทบาทสำคัญนะครับทุกอย่างเนี่ยต้องพึ่งพารัฐนะครับรัฐเป็นตัวกลางในการบริหารจัดการทุกเรื่องไม่ใช่นะครับแต่ใน New Public Management เนี่ยจริงๆก็มีการพูดกันมานานแล้วนะครับ การเอาแนวคิดของเอกชนมาใช้ครับในเรื่องของการบริหารงานนะครับแนวคิดอะไรบ้างล่ะเช่น เราให้ความสำคัญกับ ลูกค้าถ้าเป็นเอกชนนะครับแต่ในส่วนของภาครัฐเราให้ความสำคัญกับใครครับกับผู้รับบริการ นะครับเรามีในเรื่องของ motivation หรือแรงจูงใจนะครับที่ทำให้เกิดการแข่งขันในเรื่องของการให้การบริการที่ดีกับประชาชน นะครับหรือให้ประชาชนนะครับหรือผู้รับบริการเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในการให้ feedback หรือข้อคอมเมนต์ต่างๆเพื่อนำมาใช้ในการปรับปรุง หรือประสิทธิภาพในเรื่องของการให้บริการหรือการบริหารจัดการขององค์กรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือ New Public Management นะครับอันที่2ครับก็คือเกี่ยวข้องกับ Democratic Value นะครับมันก็แน่นอนครับ ในปัจจุบันเนี่ยเราให้ความสำคัญกับในเรื่องของประชาธิปไตยหรือแนวคิดเสรีนิยมมากขึ้นนะครับอันเนื่องจากสังคมเนี่ยมันมีความเสรีมากขึ้นนะครับมันไม่ได้ถูกปิดกั้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับทุกอย่างสามารถที่จะรับรู้เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น นะครับ การที่เป็นลักษณะการมีส่วนร่วมหรือรัฐที่มีลักษณะการให้ความสำคัญกับในเรื่องของการมีส่วนร่วมมากขึ้น participatory state นะครับแล้วก็ในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับ administrative responsibility นะครับต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของการบริหาร นะครับอันนี้เป็นทั้งหมด4กรอบนะครับที่กพรเนี่ยกำหนดขึ้นมานะครับซึ่งก็มีความใหม่แล้วก็มีความทันสมัยนะครับทีนี้เรามาเจาะดูครับว่าแล้วมันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของหลักการ Good Governance นะครับอย่างไรบ้างเขามีการแบ่งนะครับอย่างในอันแรกนะครับ New Public Management เห็นไหมครับ ก็เอาหลัก Good Governance ในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ efficiency นะครับประสิทธิผล effectiveness หรือการตอบสนอง responsiveness เนี่ยมาใช้นะครับก็คือเขากำหนดให้อยู่ในเรื่องของ New Public Management เห็นไหมครับอันที่2ครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ accountability นะครับความรับผิดชอบนะครับความโปร่งใส transparency นะครับในเรื่องของการยึดในเรื่องของหลักนิติธรรม แล้วก็ความเสมอภาคนะครับเขาให้ไปอยู่ใน องค์ประกอบที่เรียกว่า democratic value นะครับก็คือค่านิยมในเรื่องของประชาธิปไตยนะครับ อันที่3นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับฉันทามติ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับก็ไปอยู่ในส่วนของ การมีส่วนร่วมนะครับหรือการเป็นรัฐที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมนะครับและอันสุดท้ายก็คือความรับผิดชอบ ในเรื่องของการบริหารนะครับจะต้องมีในเรื่องของ morality หรือ ethics นะครับหรือ ethics นะครับก็คือเป็นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเข้ามากำกับ นะครับในข้อ 4 ผมขยายความสักนิดนึงครับมันไม่ใช่แค่เฉพาะในเรื่องของ หลักคุณธรรมจริยธรรมนะครับหลักพุทธศาสนาไม่ใช่แค่นั้น เราจะสังเกตได้ว่าเดี๋ยวนี้นะครับมันมีในเรื่องของบรรทัดฐานทางสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เราจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้นะครับการที่มันมีประเด็นปัญหาอะไรเกิดขึ้นในสังคมเนี่ยนะครับมันก็จะมีในเรื่องของ สังคมเนี่ยนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับแล้วก็ช่วยกันตัดสินนะครับหรือช่วยกันคอมเมนต์นะครับหรือแสดงความคิดเห็นในสิ่งสิ่งนั้นนะครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับในยุคนี้นะครับซึ่งเป็นยุคที่เรียกว่า สังคมแบบเสรีนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับว่า ในระบบราชการไทยเราเนี่ยมีการเอามาดัดแปลงแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับ เป็นลักษณะที่เรียกว่าคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของระบบราชการมีทั้งหมด 8 ประการด้วยกันนะครับตัวย่อเขาเรียกว่า I am ready นะครับชื่อเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับว่า I am ready คือฉันเนี่ยแหละพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะแบบก้าวหน้าแล้วพร้อมที่จะเอา good governance มาใช้นะครับ I ตัวแรกเนี่ยนะครับก็คือจริงๆแล้วมันแปลว่าตัวฉันใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆในที่นี้มันคือ integrity นะครับคือความซื่อสัตย์ การกล้ายืนหยัดนะครับอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกเลยของระบบราชการใช่ไหมครับตัว A นะครับก็คือมาจาก activeness คือการทำงานเชิงรุกนะครับการคิดเชิงบวกมีจิตบริการ นะครับเชิงรุกก็อย่างที่ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เป็นแบบเชิงรับนะครับคือไม่ได้นั่งเฉยๆแต่เราเชิงรุกเนี่ยก็ไม่ใช่หมายความว่ารุกเคลื่อนที่ตลอดนะครับ แต่เป็นในเรื่องของการที่ทำงานแบบตื่นตัวนะครับในเรื่องของการให้ข้อมูลความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็ M นะครับก็คือเป็นในเรื่องของ morality นะครับมีการยึดในเรื่องของศีลธรรมนะครับคุณงามความดีคุณธรรมจริยธรรมจริงๆแล้วในข้อนี้ในระบบราชการเนี่ยเรามีการยึดในเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งก็ครอบคลุมถึงตรงนั้นด้วยนะครับ R คือ responsiveness นะครับคือคำนึงถึงประโยชน์นะครับของประชาชนหรือความผาสุกของประชาชนเป็นตัวตั้ง ถ้าเอกชนให้ความสำคัญกับลูกค้า ภาครัฐหรือระบบราชการก็ต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ efficiency คือประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของการประหยัดนะครับ ความคุ้มค่าในเรื่องของการใช้ทรัพยากรการใช้จ่ายงบประมาณอย่างนี้เป็นต้น accountability คือการตรวจสอบได้ นะครับ D นะครับก็คือ democracy คือยึดในหลักประชาธิปไตย แล้ว Y ก็คือ yield นะครับหรือมุ่งที่ผลสัมฤทธิ์นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าในหลักสากลนะครับที่องค์กรระดับโลกหรือระดับนานาชาติเนี่ยเขากำหนดขึ้นมานะครับแล้วก็มีการกำหนดชัดเจนนะครับว่าหลักการเหล่านั้นมันคืออะไรบ้างนะครับในประเทศไทยนะครับมีการนำมาประยุกต์ใช้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระบบราชการนะครับที่ยิ่งจะต้องนำมาใช้เพิ่มมากขึ้นเลยนะครับในส่วนของ Good Governance อย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ